พี่รุจเดอะสตาร์แย่งบาสมาได้ครับแล้ววิ่งมาตรงเส้นสามคะแนนวางแล้วยังไง ยิงสามคะแนนเด้งไว้หนึ่งทีก็ลงมาเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่รุจเดอะสตาร์วันนี้ผมมาเล่นบาสกับพี่รุจเดอะสตาร์ครับรองแชมป์เดอะสตาร์ปีสี่ใครจำได้บ้างครับวันนี้ก็มาเล่นที่เดอะสตรีทรัชดาชั้นห้าเหมือนเดิมครับมาเล่นกับตี้พี่รุจเดอะสตาร์ครับวันนี้ก็จะมาเล่นบาสแบบ สี่สี่ ครับก็คือเล่นแบบว่ากันเองเบาๆเหมือนแบบทุกคนมารวมตัวกันออกกำลังกายเพื่อเล่นบาสอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นตี้สนุกๆออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับแล้วก็เราก็จะไม่มีการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงครับแต่มันเป็นจังหวะครับมันมันมันเกิดขึ้นได้ในการจีบารับบลาสครับ เมื่อกี้มันเป็นจังหวะนะครับทุกคนจริงแล้วเราเล่นกันแบบพี่แบบน้องจริงครับตีนี้เราเล่นกันชิวๆมากเลยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบาสเย็นนะครับที่เล่นกับตี้พี่รุจเดอะสตาร์นะครับนอกจากที่พี่รุจเดอะสตาร์จะจับไมค์ร้องเพลงเก่งแล้วก็ยังมีมุมที่เล่นบาสเก่งอีกด้วยนะครับพี่รุจเดอะสตาร์บอกว่าเขาเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนเมื่อช่วงตอนประมาณมัธยมครับแล้วเขาก็เลิกเล่นไปครับเพราะว่าติดเกมครับพี่รุจบอกผมอย่างนี้จริง <laughs> พี่รุจบอกว่าหลังจากติดเกมไม่ได้สักแป๊บครับเขาก็ต้องเตรียมตัวเข้าวงการครับเขาก็เลยไม่ได้มีเวลากลับมาเล่นบาสหรือซ้อมบาสเยอะเหมือนช่วงที่เขาเป็นนักกีฬาให้กับโรงเรียนครับ พอช่วงนี้พี่รุจเขามีเวลานะครับเขาก็เลยมาเล่นบาสกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยได้ทำสิ่งที่เราเคยรักไปด้วยครับมันก็ เป็นการเติมเต็มอ่าอย่างหนึ่งให้กับเขาครับก็ฝากติดตามพี่รุจด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับมอเตอร์ที่ชอบเล่นบาสด้วยครับไปแล้วครับ